มาดูครับคู่เอกนำรายการวันนี้มาแล้วครับแป๊ะยิ้มสอบุญมิตรวันนี้ผ่านตาชั่งเรียบร้อยนะอ้าวแนะนำตัวคนทางบ้านหน่อย
สวัสดีครับผมแป๊ะยิ้มสอบุญมีฤทธิ์ครับ
วันนี้มาเกินมาเท่าไหร่
ปอนจุดสองครับ
ปอนจุดสอง เราซ้อมที่สอบุญมิตรนะกี่วันได้เบ็ดเสร็จ
ครับผม ก็เดือนกว่าๆ
เดือนกว่าๆกับกับไอ้มังกรเหล็กเราไม่เคยชกเขานะ
ไม่เคย
บ้านใกล้เคียงกันมากไหม
ครับผม
หลายพอๆกันนะ
ครับ
เรามวยอะไรมวยเข่า
ก็ครบเครื่อง
ช่วงหลังนี่ก็เสริมหมัดเสริมศอกเสริมอะไรมาเยอะแยะนะ
ครับ
ล่าสุดผลงาน
ไปนกกุมารดอย
ที่ไหน
ที่อุทัยครับ
อุทัยนะและก่อนหน้านี้สองไฟเป็นไงผลงาน
ชนะสุดหล่อจอกไว้เลย
ร้อยสิบห้าหมดเลยหรือร้อยเท่าไหร่
ร้อยร้อยสิบสี่ครับ
เวทที่ดีที่สุดของเราคือเท่าไหร่
ก็ร้อยสิบสี่ร้อยสิบห้าเนี่ย
วันนี้ต่อยเขาหนึ่งปอนด์นะ
ครับผม
คิดว่ามันมีผลไหม
ก็ไม่น่าจะมีผล
ไม่น่าจะมีมันน่าจะเอาอยู่นะเพราะเรากระดูกเราน่าจะจะดีกว่าเขา
ครับ
อ่ะน้ำหนักปล่อยๆทีนึง
ห้าสิบสี่ห้าสิบห้า
ปีนี้อายุ
ยี่สิบเอ็ดครับ
ผลงานสามไฟหลังนี่โอเคนะไม่ไม่ไม่ล่าสุดชกใครวะ
กุมารดอยครับ
แพ้เข้ามานะ
ครับ
วันนี้กลับมาต้องกลับมาแจ้งเกิดในวันนี้
ครับ
อ่ะลูกหลานจากจังหวัด
นครศรีธรรมราชครับ
จะเป็นไงร่างกงร่างกายว่าเช้านี้ปึ๊ก
ก็เต็มร้อยครับ
แรงดีวันนี้
ครับผม
เดินเหมือนเดิม
ครับผม
อ่ะว่าไปครับนะครับ
เอ่อก็พี่น้องจะตายเป็นกำลังใจผมด้วยครับคืนนี้เต็มที่แน่นอนครับผม
โอเคค่อยโชคดีครับผมโอเคไปดูคู่เอกครับตอนนี้ผ่านตาชั่งไปเรียบร้อยแล้วนะวันนี้เป็น อ่ะมาดูคู่เอกในรายการวันนี้ครับผ่านตาชั่งเรียบร้อยครับมังกรเหล็กอ่ะแนะนำตัวทางบ้านหน่อยน้องใจ
สวัสดีครับมังกรเหล็กปื้นนครครับ
วันนี้ก็เจอกับแป๊ะยิ้มเลยนะ
ครับ
วันนี้ขึ้นลิฟต์เลยนะวันนี้ร้อยเท่าไหร่
ร้อยสิบห้าครับ
เป็นไงเหยียบตาชั่ง
เกินอยู่นิดหน่อยแล้วไม่ลดครับ
ผ่านเฉลยแล้วตอนนี้นะ
ครับ
เราซ้อมอยู่ที่
เด็ดรัดครับ
กี่วันนะซ้อมมา
เสาร์อาทิตย์ดาว
สามอาทิตย์
ครับ
ก็คือทุกทุกไฟก็ซ้อมประมาณนี้
ครับ
บางไฟก็อาจจะหนักหน่อยซ้อมเป็นเดือน
ครับ
เรามวยสไตล์
ไม่เข้าครับ
มวยเข่าแป๊ะยิ้มเขาเป็นมวยไง
ไม่เข้ามาแล้วครับ
เข่าชนเข่า
ครับ
บ้านเดียวกันด้วยนี่
ครับ
ห่างกันหลายกิโลไหม
ไม่มากครับ
ไม่มากสามสิบโลมีแน่นอน
ครับ
ประมาณนี้นะ ล่าสุดเราชกไว้ที่
ที่นี่ครับ
เป็นไง
ชนะมา
ชนะใครวะนะ
เพชรมาลัยครับ
อ่าวันนั้นร้อยเท่าไหร่
ร้อยสิบเจ็ดครับ
โอ้ แต่เวทที่ดีที่สุดคือร้อยสิบห้าไม่ใช่ร้อยสิบเจ็ดแต่ก่อนหน้านั้นสองไฟเป็นไงผลงานเรา
ครับ ชนะเพชรสุพรรณมาแล้วก็มาแพ้ ใครครับเพชรเป็นเมืองกาญ
อ่ะสะดุดไปแพ้ไปหนึ่งครั้งอ่ะน้ำหนักปล่อยๆของเราเท่าไหร่
อาเจ็ดเนี่ย
ห้าสิบเจ็ดวันเช้าถ่ายรูปนี่ใครสูงกว่าแป๊ะยิ้มสูงกว่าแล้วเราสูงกว่าแป๊ะยิ้ม
ครับ เราสูงกว่า
ประมาณสักสามเซนได้ไหม
ไม่ถึงครับ
ไม่ถึงนะ
ครับ
วันนี้เจอแป๊ะยิ้มเขามีอะไรเมื่อที่ที่เห็นในคลิปเขาเราไม่เคยชกเขานะเห็นไหมเขามีอะไรที่มันน่ามันมันเราต้องเอาอะไรไปสู้ไปงัดกับเขาวันนี้
ต้องมีหมัดมีศอกมาเสริม
นอกจากเขาแล้วก็ต้องมีมันมีศอกนะ
ครับ
อาจารย์สุรัตน์เทรนมาอย่างดีวันนี้นะ
เทมาอย่างเดียว
อ่ะลูกหลานจากจังหวัด
นครศรีธรรมราชครับ
ฟ้าแข่งครับเชียร์นะวันนี้นครซี่
มาเชียร์มังกรเล็กนะครับสวัสดีนะครับ
โอเคกำลังใจนี่ปึ๊กไปปึ๊กดูอ่า